เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมนะกับเซลลิสคนเดิมนะครับเพิ่มเติมก็คือกิเวนการ์เตอร์นั่นเองนะฮะวันนี้อยู่ในเกมอ่า
นารูโตะชิปเปอร์เดนนินจาอัลติเมทโซโบ
อ่าจาก Ultimate Storm โฟนั่นเองนะครับมาสู้กันเล่นๆกันมาผมเป็นจอยสองนั่นเองนะฮะมาลองดูสลับกันนะฮะตอนนี้นะฮะเป็นการปะทะกันระหว่างศึก อ่านินจาผู้มีความเร็วสูงนะฮะกับนินจากระบวนท่าพบกับมินาโตะนะฮะผู้ช่ำช่ำชองเชี่ยวชาญนะฮะในการเคลื่อนย้ายสามมิติเอ้ยไม่ใช่เคลื่อนย้ายสี่มิติ
คนเออ
มาดูซิว่านินจาความเร็วทั้งสองคนนี้ใครจะชนะใครจะอยู่ใครจะไปนั่นเองนะครับ อืมหืมกันหน้านะท่านผู้ชม มาดูซิ นารุโตะเอาจริงกับฉันสิจ๊ะเบบี นี
ยอมแพ้แล้วครับท่านผู้ชม
่ ทำไมครับ
เดี๋ยว
เอาไปเอาจริงยังไงล่ะ
ตายเอาเฮ้ย เฮ้ยทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไม จุ๊บเจ็บ
อะไรวะ
โง่
โอ้โห โดนด่าว่าโง่ก็มา
ป้าป๋าครับจัดการเสร็จครับ
ต้านด้วยล็อกลีจ้าเฮ้ย
ปั๊บ โง่
อะไรป้า
อี โดนโกไนเซลกินยังไงล่ะ เป็ดอ้าวไม่พูด อะไรอ่ะ ทำไมโคตรเร็ว
คนเจนี่มันกระจอกงอกง่อยจริงเลยนะ
ปั๊บ ปั๊บ
ไอ้อีเวนเฮ้ย
แล้วก็ตาย
เฮ้ยสามคน
ย่าย่าอี
สามประสาน
เออย่า
ไอ้บ้าเอ้ย
โก้ย ครับ
Here we go that ทึบ
ย่า ขอเล่นแสงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไง
เกลียด ก็ไม่เห็นเท่าไม่เห็นจะเท่าไหร่กันเลย
มันก็เกลียดที่เป็น เกลียดที่เอาชนะมันได้
ทำไมปะ
ตาย
กุลามะมาละ
ตาก่อย ตา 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 ตา
เฮ้ย
ลุกลุกลุก
เฮ้ย เออเฮ้ย อ้า
ลุกเว้ย
เว้ยเฮ้ยอย่าเข้ามา
นี่
โคตรแข็งแกร่งเลยฮะจังหวะนี้
เออ เออขอโทษ ปั๊บ ปั๊บอะไรอ่ะ อาจารย์อาชีช่วยหน่อย
เว้ยเฮ้ยแข็งแกร่งเกินไปละ โอ้โหกับโดนหน้านิดเดียวเองย่า
มาแล้วมาตูไรโบ ย่าอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เมื่อโดนเสีย
ไม่รู้เหมือนกัน
บ้านเลยดูเลย
ไม่ใช่ถ้าไม่ตายด้วยเอาดิ ฮึดจ้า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 
แพ้แล้วครับนี่
อิ
แพ้ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่น่ากลัว
ไอ้บ้าเอ้ย
จ้าจ้าจ้า
โคตรเร็วเลย เป็นบ้าอะไรกัน แต่เพื่อนกัน
นี่
เฮ้ย
รอ
บ้าเอ้ย
จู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 
เฮ้ย
รอก็
รอบ้าอะไรไม่ค่อยรอเลยเฟ้ย
เป็นบ้าเลย ชึบ อะไรอ่ะ
กลับตันคนนะฮะ ติง หา
โคตรโหด อ้าอ้าอ้าไม่ไม่
อะไรกันเป็นบ้าอะไรนี่
ไม
ยา
่
มัดรัวยังยืด
จะไปหาเรื่องบ้านเลย ตาย
มาอีกแล้ว
เกลียดไหมล่ะ เกลียดไหมล่ะ
เดี๋ยวดูกับฉัน
ปุ่ม
ความเร็วของล็อบลียังไม่เท่าเลยเนี่ยฝึกฝนมาตั้งหลายครั้ง เอาสิ
ปั๊บ อี
ไอ้เวรเอ้ย
ล็อกเร็วๆขนาดนี้เลยเหรอ อะไร
ไอ้บ้าโดนก่อนเหรอเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ยา เฮ้ย อะไรอ่ะเสือ ฮึบ
เฮ้ย
แอะ แอ ละแพ้ละ อันนี้เป็นเป็นเป็นไม่ค่อยได้เล่นรุ่นสี่ อ๋อ
แกไม่ได้เล่นรุ่นสี่แกเล่นนารูโตะ
ปั๊บ
ฮึด จะจะให้แกเป็นคนดี
เราทรง แกหัก เป็นคนดีก็ได้
มา ทุกคนอาจจะหาว่าผมอ่อนให้นะฮะแต่ว่าคือผมอยากจะดูท่าไม่ตายประสานคู่กับไก่นะฮะแต่ต้องรอให้ตัวเองเลือดลดเยอะๆก่อน ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คือหมัดเดียวเป็นตายอ่ะ
เกิดประมาณนั้นอ่ะ
นี่เมื่อไหร่จะแปลงร่างได้สักที ปุ้ม มาครับผม มันกันว่ะ พอโดนอีกทีหนึ่งมันตายเลยนะเนี่ย ไอ้ย่ามาแล้วเผลอปล่อยดาวกระจายไปโง่จริงๆเลยเรา
นั่นไง ก็โง่อะไร
มาอีกตาหนึ่ง ให้รู้ดำรู้แดงไปเลย
ทุเรศว่ะล็อกดี ฮาริกุมะเกีย
ฮึบ อะไรของแกปะ
อะไรวะ ปั๊บ ปั๊บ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 
โอ้โห โคตรเร็ว มีท่ากระบวนท่าที่ยาวนานมากครับคุณผู้ชมครับ
จ้า
เฮ้ย
ทางนี้ทางนี้
โอ้โห
ขณะนี้เงาพันร่างดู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 
ไอ้บ้าเอ้ย
ดูดูดูกระสุนวงจักรโงทอง
เอื้อ
อืมอ่า เป็นไงล่ะ
ไม่มีอะไรจริงๆเอาอะไรของแกฮะรุ่นสี่
เอาพลังหมดตัวไหนวะ
รุ่นสี่ มันจะใช้พลังอีกนะพลังก็ไม่มี
ปั๊บ ยอมแพ้แล้วครับ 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 ยอมแล้วตอนนี้
เฮ้ยทำไมวะรุ่นสี่ยอมทำไม
ทำไมพลังมันไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลยวะ
มันขึ้นอะไรวะ
ไอไอตัวหายตัว
มันเป็นใช้เยอะไงไอ้บ้า
ปั๊บ
เฮ้ยโดนก่อนนะวะ
ถ้า ถ้าไม่ใช้ก็ไอ้ด้วยก็แพ้ไป
อืมก็ใช้หรอกแหละเอาไว้เก็บไว้บ้า
ตาย ฮีฮีฮี
ไอ้เวรเอ้ย
มัวแต่ action อยู่ อ้าวทำไมล็อกลีเลยจัง พี่โกงกว่ารุ่นสี่ เอือ ล็อกแล้ว
ล็อกลีฮึดฮึด
ล็อกมา
ฮึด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  ฮึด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 เฮ้ยไม่ไม่ไม่บอกไม่หยุดมั้งเหรอ
ไม่อยากหยุดละ
ฮึดฮึด ฮึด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 
พอแล้ว
เขาเรียกว่าการฝึกฝนเว้ย
ฮึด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 
ฮึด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 
ฮึดฮึด
เอากระบวนท่าได้หมดเลยอ่ะ อะไรวะ
อะไรเป็นลักษณะวะ
จ้า ประตูเลยมึงเจ็บเว้ย
แข็งแกร่งว่ะ
แกร่งมาก
เกลียดประตูเลยมงมาก ย่า
โอ้โห
ย่าย่าย่า
อะไรวะ
ย่าย่าโจ
โอ้เต็มหน้าเลยครับ
ก็บวกจะลบมาตามใจ
จึ๊บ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  เต็มหน้า
ตั้งหาก
ถ้าอยู่กับผมมันจัดได้ทีที่ไหนล่ะถามหน่อย ไอ้ยาไปโดนก่อนไปทีไม่เข้าไปพี่ใช้ท่าเดียวกับเบนซ์นั่นแหละ
ทำอะไรมาไหนวะ
ตั้งนานแล้วตั้งแต่อยู่บ้านแล้ว
อ้าวโดน
ไอ้ย่า เต็มหน้าเลย โคตรรุนแรง
แรงโคตรแรงจริง เข้ามา อะไรอ่ะ ทำไมไม่โดนเลยวะ
หายตัวไงป้า
หายตัวได้ไง นี่เอากิน อี
เวรเลย
หายตัวได้ไงวะ ไม่ทันกลัวหรอก
อีฮึบ ตึง
โอ้โห
เวรเลย
ตามใจ มีเวลาให้ฉันมั่งเถอะครับ ยาก
เอาเวรเลย
ตาย ตายตายเอากำแล้วกำแล้ว ฮี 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 ฮี
มาแล้ว วิ่ง
เอ้ยฤาษีเป็นบ้าไปเต้นระบำอยู่
จ้า
ฮิฮิฮิ
เอ้ยโดนก่อนด้วย
จ้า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 
อ่า ต้องเอาจริงกับแกสักสินะ
ฮิฮู
โอ๊ยมาจากไหนวะ
ฮู ก็เรียกเก้าหางมา
เอ้ามองไม่เห็นเลยว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรกัน ไม่ได้ใช้ท่าคู่กันกับไก่อีกแล้วโอ้โหบ้าจริงโอเคฮะก็จบคลิปนี้เท่านี้นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เกม บ๊ายบาย ล็อกลี